คำทำนายภาษาจีนพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะนำมาให้ท่านได้รับฟังได้มาจากหนังสือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นวันโลกาวินาศซึ่งท่านผู้ใช้นามปากกาสุภานิมิตได้เรียบเรียงจากต้นฉบับที่เป็นภาษาจีนอีกทีหนึ่งสาระของเรื่องได้ถ่ายทอดจากการรับรู้ของเด็กผู้หญิงผู้วิเศษชื่อเทียนชัยที่ประเทศมาเลเซียโดยการประทับทรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจากการถอดจิตขึ้นไปสู่โลกเบื้องบนไปรู้ไปเห็นมาหลายครั้งหลายหนของเธอดังนี้ 7749 วันที่ฟ้าดินมืดมิดก่อนหน้า 7749 วันฟ้าดินมืดมิด 2-3 วันบรรยากาศของโลกดูสงบเงียบไปทั่วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ความเงียบสงัดก่อนพายุฝนจะกระหน่ำมักเป็นความเงียบที่น่ากลัวเสมอแล้วทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปลี่ยนจากสีฟ้าสว่างเป็นแดงฉานและกลายเป็นสีเทาขาวจนกระทั่งมืดมิดลงลมมหาปลัยทำลายสิ่งปลูกสร้างคนและสัตว์ทั้งหมดให้กลายเป็นจุนมหาจุนในพริบตาโลกทั้งโลกตกอยู่ในความมืดมิดจนมองไม่เห็นสิ่งใดเลยไม่มีแสงสว่างจากดวงไฟใดๆทั้งสิ้นพลังงานไฟฟ้าจากเครื่องมือวิทยาศาสตร์ทุกอย่างใช้การไม่ได้ผล ต่อจากนั้นเกิดพายุและลมฝนเสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าฟาดไม่ขาดสายหาฝนเมฆสีแดงจะเทลงมาจากฟากฟ้าโลกจะตกอยู่ในความมืดมิดของรัตติกาลนานถึง 49 วันมีเพียงโคมไฟ3ดวงในพุทธสถานเท่านั้นที่ให้แสงสว่างได้รอบนอกสถานธรรมะได้ถูกห่อหุ้มปกป้องด้วยรัศมีสีม่วงโดยทั่วเมื่อนั้นคนที่บำเพ็ญโดยแท้จริงและคนดีที่ยังไม่ได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรมก็จะได้รับการดลใจชักนำให้เข้ามาหลบภัยในพุทธสถานในที่นั้นหากมีธรรมะอธิการผู้อาวุโสเฉียนเหยินหรืออาจารย์ผู้ถ่ายทอดธรรมอยู่ด้วยก็อาจจะช่วยชี้ธรรมให้คนเหล่านั้นคนที่มีกุศลบารมีสูงก็จะรู้แจ้งในทันทีและนั่นอาจจะเป็นแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายที่จะโปรดสัตว์ในธรรมกาลยุคขาวก็ว่าได้คนที่ไม่เคยร่วมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดมาก่อนเกรงว่าจะต้องตายด้วยภัยพิบัติทันทีถึงแม้จะรอดไปได้แต่วิถีอนุตตรธรรม ก็สิ้นสุดวาระการถ่ายทอดเสียแล้วส่งเสริมให้ญาติธรรมทั้งหลายสร้างพุทธสถานกันให้มากๆแม้จะมีไว้เพียงเพื่อตนเองและได้กราบไหว้เช้าเย็นก็ยังดีเพื่อให้ทุกบ้านเป็นสถานแห่งพุทธะสมดังพุทธปณิธานโดยเร็วเมื่อถึงวันสุดท้ายพุทธสถานจะได้เป็นที่หลบภัยของสาธารณชนให้มากๆเพราะพุทธสถานจะเป็นเหมือนเมืองในม่านเมฆสำหรับผู้ใฝ่ธรรมสภาพโลกภายนอกของพุทธสถานคือภูเขาถล่มแผ่นดินแยกเจ้ากรรมนายเวรของคนทั้งหลายที่เป็นหนี้ติดค้างกันมาถึง 60,000 ปีมาแล้วจะลุกฮือกันออกมาเอาชีวิต วิญญาณทวงหนี้กันแม้ผู้คนจะพ้นจากมหันตภัยร้ายแต่ก็อาจต้องตายด้วยเจ้ากรรมนายเวรสภาพนั้นจึงเป็นมหาโหดมหาวิปโยคเสียงร่ำไห้กูร้องครวญครางเสียงผีสางเทพพรหมระงมก้องไปทั่วเป็นที่เวทนายิ่งนักเหล่าภูตสางนางไม้ในป่าเขาในบาดาลเหล่าพญามารอสูรทั้งหลายก็จะแปลงกายเป็นพระศรีอริยะเป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพระอาจารย์จี้กงหรือพระอริยะเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำแดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรียกลมเรียกฝนเสกหว่านเมล็ดถั่วให้กลายเป็นกองทัพจะอวดอ้างศักดานุภาพว่าจะสามารถพกพาผู้คนให้พ้นจากลมมหาปลัยมุ่งคืนไปสู่ยังสุทาวาสเบื้องบนได้ สิ่งเหล่านี้มีมาเพื่อหลอกล่อผู้ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลานั้นให้เราทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาจิตอย่างเช่นเดิมอย่าได้โลภหลงตามไปเป็นอันขาดพอขยับใจไขว่เขว แม้เพียงขณะจิตหลงติดตามไปบุญกุศลที่สร้างมาก็จะหมดไปดังคำที่ว่าใกล้จะบรรลุธรรมยามเที่ยงแต่มาเพลี่ยงพล้ำเสียก่อนเมื่อตอนสายจะขึ้นหรือลงจึงอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ที่แอบอ้างว่าเป็นพระบรรพธรรมจารย์มาเก็บงานธรรมอยู่ในขณะนี้เป็นเพียงมันเล็กๆเท่านั้นไม่น่าแปลก ต่อเมื่อวันที่มหันตภัยเกิดขึ้นและนั่นแหละจะน่ากลัวเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงพระองค์ต่างมุ่งอยู่แต่งานช่วยคนให้พ้นภัยพิบัติไม่มีเวลามาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ล่อใจใครให้กราบไหว้ได้เช่นนั้นพระพุทธตรัสไว้ว่า แรงแห่งมารหาญกล้ากว่าพุทธะ พระอาจารย์จี้กงก็กล่าวว่า พระอาจารย์ปลอมมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แกร่งกล้ากว่าพระอาจารย์จริงเสียอีก หวังว่าหญิงชายทั้งหลายจะได้ร่วมกันบำเพ็ญธรรม อย่าลืมคนที่บำเพ็ญด้วยความจริงใจ เมื่อถึงเวลานั้นหากสงบใจพิจารณาด้วยปัญญาก็จะเห็นแจ้งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือปลอม จะเห็นใบหน้าสีเขียวเขี้ยวงูของปีศาจในร่างของพุทธะได้โดยไม่ต้องเทียบเคียง วันที่ทรมานที่สุดจะเป็นสองช่วงคือช่วงที่หนึ่งวันที่ 24 25 26 ของช่วง 7 7 49 วัน เพราะช่วงนั้นอาหารที่สะสมไว้จนหมด คนที่กินเจจะยังอดทนต่อความหนาวเหน็บ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะทรมานมาก ช่วงที่สอง ช่วงนี้จะอยู่ระหว่างวันที่ 50 ถึง 70 เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายจะถูกเคลือบด้วยพิษของกัมมันตภาพรังสี ซากศพเกลื่อนกลาด คนเคราะห์ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ จะยังต้องทำหน้าที่ฝังศพ คนที่กินเจจะมีกำลังอยู่ได้ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงได้ประทานพระโอวาทคำเตือนไว้นานมาแล้ว หลังจากมหันตภัยกวาดล้างโลกนี้ กลายสภาพเป็นตมไปแล้ว จะเหลือแต่พระอรหันต์เดินดินไม่กินเนื้อสัตว์ เป็นคำเตือนที่ชัดเจนแน่นอนที่สุดทีเดียว หลังการกวาดล้างแล้ว ก็จะเป็นการสร้างบ้านเมืองใหม่ มนุษย์จะเริ่มเบิกวิถีด้วยอริยธรรมใหม่ นั่นคือมีคุณธรรมและมีคุณสมบัติระหว่างกัน เพื่อจดจำบทเรียนที่ได้รับจากภัยพิบัติปรัชญาความคิดของท่าน บรมครู ขงจือ และเหมิงจือ จะเป็นที่เทิดทูนศรัทธาทั่วโลก ความจริงใจรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะเป็นปฏิญาณที่ทุกคนรักษาไว้ร่วมกัน พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จสู่โลกมนุษย์อีกครึ่งหนึ่ง ในสุภวาระนี้ทรงจะเปิดเผยให้เห็นฉากสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอรหันต์แห่งธรรมกาลยุคขาวนี้ จะทรงประทานอริยฐานะตามลำดับมรรคผลบุญกุศล จากนี้โลกแห่งนี้ สันติสุขเยี่ยงสมัยพระเจ้าเหยาสุนหรือโลกพระศรีอริยะได้เบิกวิถีณบัดนี้สถานที่เกิดเหตุมหันตภัยร้ายวันที่ 30 มกราคมเวลาเช้า 9 นาฬิกาอันเป็นเวลาฝึกสมาธิดารุณีน้อยเอื้อนอีเทียนชัยก็ได้ถอดจิตติดตามพระอาจารย์จี้กงไปดูสถานที่เกิดเหตุมหันตภัยร้ายต่อไปดังนี้ขณะนั้นลมมหาปลัยโหมมาทั้งสี่ทิศพร้อมกันตึกใหญ่ๆที่ยังไม่ได้พังทลายทั้งหมดท่ามกลางแรงระเบิดและแสงไฟโชติช่วงได้พังคลื่นลงมาทั้งหมดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแม้แต่ต้นไม้หลายสิบคนโอบรอบก็ถอนรากถอนโคนล้มระเนระนาดทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในสายตาล้วนเป็นสภาพที่เวทนายิ่งนัก